สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำมาเล่าประวัติด้วย แล้วก็จะนำพระที่เป็นวัตถุมงคลนะครับ ของพระเทพมงคลวชิรมุนี หรือหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จะนำมาเล่าคลิปให้พี่ๆ เพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ เพื่อจะมีที่ท่านที่รับชมอยู่สนใจนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนพรายแม่สีนวลนะครับนะ ขุนแผนพรายแม่สีนวลของหลวงปู่หาสุภโรนะครับ เป็นขุนแผนผงพรายที่ผสมมวลสารนะครับ เป็นน้ำมันพรายจากคุณแม่สีนวล ซึ่งแต่ก่อนนั้นถ้าหากท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านชื่อว่าคุณแม่สีนวลนะครับ ผมขอให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พลายแม่สีนวลนี้นะครับ ประวัติการได้มานะครับ ก็คืออันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ท่านเป็นหญิงสาวอยู่ที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตามประวัติกล่าวว่าอย่างนั้น เมื่อราวปี 2530 นะครับ คุณแม่สีนวลนั้นได้ท้องนะครับท้อง 9 เดือนใกล้จะคลอด ปรากฏว่าก็มีเหตุนะครับ มีเหตุให้ต้องเสียชีวิตในระหว่างเดินทางไปคลอดที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งถ้าหากอ้างตามปี 2530 ในยุคนั้นสมัยนั้นการเดินทางก็คงจะยากลำบากนะครับ และก็การอยู่บ้านกับโรงพยาบาลก็คงอยู่ไกลกัน ก็เลยทำให้คุณแม่นั้นเสียชีวิตตายทั้งกลมนะครับ ตายท้องกลมเลยนะครับ การเวลาต่อมาข่าวนี้ทราบไปถึงครูบาโตครับ ท่านจึงพร้อมพระภิกษุชาวเขมรหรือชาวกัมพูชาอีก 4 รูปนะครับ รวมเป็น 5 ท่านได้ไปทำพิธีพลีน้ำมันพรายจากคุณแม่สีนวลเพื่อได้น้ำมันพรายมาแล้ว เพื่อที่จะนำมาสร้างบุญนะครับ ในการสร้างบุญต่อไปในการทำวัตถุมงคลนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติที่มาของพรายแม่สีนวลนะครับว่ามีน้ำมันพรายเป็นน้ำมันพรายแบบนี้นะครับ พระรุ่นนี้สร้างเมื่อพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2562 นะครับ 2562 อธิษฐานจิตปลุกเสกครับโดยหลวงปู่หาวัดป่าสักวันนะครับ โดยมีเนื้อหามวลสารตามที่ผมได้กล่าวมาก็คือเป็นน้ำมันพรายของคุณแม่สีนวล พระชุดนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หาแล้วก็ยังมีหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโร ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับ มีหลวงปู่บุตรดาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย และหลวงพ่อส่วนวัดหนองคล้านะครับ หลวงพ่อส่วนวัดหนองคล้าก็ได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วย ถือได้ว่าเป็นเพียบพร้อมด้วยพุทธศิลป์ที่สวยงาม แล้วก็มีพุทธคุณทั้งผงเป็นน้ำมันพรายของคุณแม่สีนวลนะครับ ประสบการณ์มีมากมายสำหรับ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับพี่ๆหากใครได้รับชมคลิปของผมเนี่ยนะครับหากใครได้รับชมคลิปของผมก็จะเห็นว่าผมมีประสบการณ์กับคุณแม่อยู่2เรื่องด้วยกัน ผมก็เคยเล่าในคลิปแล้วนะครับ คือครั้งหนึ่งผม เรียนตามตรงผมมีอาชีพเป็นลูกจ้างในสำนักงานนะครับอยู่ที่ศาลากลางนะครับก็ทำหน้าที่ขับรถตู้ด้วยนะครับ วันนั้นจะไปออกพื้นที่นะครับมีแต่ผู้ชายเต็มรถเลย ปรากฏว่ามันเหมือนจะหลับในนะครับวันนั้นก็ห้อย พระขุนแผนของคุณแม่ศรีนวลนี่แหละไปด้วย แล้วมันอยู่ดีมันก็อยู่ในภวังค์การที่จะง่วงนอนนอนหลับแล้วก็มันจะมีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อผมขึ้นมา ทำให้ผมสะดุ้งขึ้นมานะครับก็หายจากอาการเพลียหรือและง่วงนอน ซึ่งผมก็มาคิดว่า เสียงผู้หญิงนั้นต้องเป็นพุทธคุณของคุณแม่ศรีนวลที่ได้มาเตือนสติผมนะครับเพราะทั้งรถตู้ไม่มีผู้หญิงเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการโชคลาภนะครับ คือพระรุ่นนี้เนี่ยจะมีลูกอมด้วยนะครับมีเม็ดลูกอมด้วยนะครับ ผมก็มีเม็ดลูกอมของคุณแม่ศรีนวลนี่แหละครับ วันนั้นก็อธิษฐานนะครับ เรื่องโชคลาภเรื่องเลข99นี่นะครับเพราะว่าเลขมันไม่มี99ก็ถูกจริงๆนะผมก็ทำคลิปไว้อยู่นะ <laughs> แต่ถึงไม่เยอะนะครับถูกใบเดียวแต่ว่ามันตรงตามคำอธิษฐานก็ถือได้ว่าผมเชื่อว่าพระรุ่นนี้มีพุทธคุณนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคุณแม่ศรีนวลนั้นผมเชื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้คือความเชื่อของผมนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาขายนะครับอันนี้คือประสบการณ์ตรงของผมจริงๆนะครับนี่คือประสบการณ์ตรงจริงๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับพระครูโกวิทที่เป็นเจ้าของพรายแม่ศรีนวลนี้ปัจจุบันนั้นท่านอยู่ที่อำเภอบึงกาฬ ไปอยู่ที่บึงกาฬนั้นในปี 2562 ท่านก็ได้สร้างอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับคือขุนแผนบูชาครูน้ำมันพรายแม่ศรีนวลเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ทำเป็นคลิปนะครับแต่ว่าเอามาให้ชมว่า ของคุณแม่ศรีนวลนั้นจะมีหลักๆจะมีของหลวงปู่หาที่ออกในนามของหลวงปู่หา และออกในนามของพระครูโกวิทนะครับที่เป็นเจ้าของพรายแม่ศรีนวลด้วยนะครับ ถือได้ว่าต้องเป็นพรายที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับถึงมีการสร้างวัตถุมงคลมากมายนะครับ เอาเรามาดูด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะมีหลายเนื้อมีโค้ดมีหมายเลขซึ่งผมเรียนตามตรงผมจำเนื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นผสมมวลสารน้ำมันพรายแม่ศรีนวลแน่นอนนะครับถือได้ว่าเข้มขลังจริงๆนะครับเข้มขลังจริงๆนะครับนะครับพี่ๆดูนะครับผมจะให้ดูทีละองค์เลยนะครับหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นพระที่มีความสวยงามนะครับดูครับเป็นพระขุนแผนนะครับ ชื่องามนามมงคลครับชื่อท่านก็ ชื่อน่ารักนะครับ คุณแม่สีนวลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีทาทองลงไปนะครับ ด้านล่างก็จะมีกุมารทองนั่งไหว้อยู่นะครับ ดูครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนพรายแม่สีนวลนะครับ ดูครับ นี่ครับ มีความสวยงามนะครับ จะทาทองนะครับ ด้านฐานนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับ องค์นี้หมายเลข11 1134นะครับองค์นี้1134ดูด้านล่างองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีความสวยงามนะครับ ส่วนเรื่องผงพรายน้ำมันพรายนี้พี่ๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายท่านที่ให้ความสนใจเรื่องกับ เกี่ยวกับผงพรายเกี่ยวกับพระขุนแผนที่มีพายกุมารทองนะครับ เพราะว่าก็เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ องค์นี้เลข603นะครับ ก็จะมีความสวยงาม ด้านหลังก็จะเหมือนกัน บางองค์มีตะกรุดไม่มีตะกรุดบ้างก็แล้วแต่รายการของเนื้อของวัตถุมงคลนะครับ ก็จะเขียนพรายแม่สีนวลเช่นเดียวกัน ถือได้ว่ามีความสวยงามแล้วก็ประวัติการได้มาของพรายนั้นก็ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ มีตัวตนจริงนะครับ มี น้ำมันพรายจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้หมายเลข 1107นะครับ1107นะครับ อันนี้เป็นตะกรุดทองแดง นะครับ ตะกรุดทองแดง ก็จะเขียนว่าพรายแม่สีนวลเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะมี โค้ดมีหมายเลขนะครับ ดูด้านหน้านะครับ383โอ้องค์นี้เลขสวยนะครับเลขสลับกันนะครับ383ครับ ถือได้ว่าสวยงามนะครับ พรายแม่สีนวลนะครับ ถือได้ว่าชัดเจนทั้งเนื้อหามวลสารนะครับ และพระเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเช่นหลวงปู่หาสุภโรนี้นะครับ ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้ว แล้วก็มีการ พระราชทานเพลิงศพท่านไปเมื่อวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวาคมนี้เองนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมนะครับ เพราะว่าทั้งพุทธศิลป์และผมเชื่อได้ว่าพุทธคุณที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นท่านมีพลังจิตที่เข้มแข็งนะครับ ของหลวงปู่หานะครับ ถือได้ว่าสวยงาม หากชอบหรือสนใจเนี่ยทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 064-774-4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาพูดคุยกันได้ หากใครจะสนใจที่จะเช่าบูชานะครับ ผมอยากให้ลองเช่าบูชาดูนะครับ ว่าคุณแม่นั้นจะต้องหนุนนำ ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้ที่บูชาแน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ